เอากระดาษนะคะใส่ใน bubble กันค่ะ มาอีกแล้วสีชมพู เราคล้ายๆว่าจะเป็น glitter แต่ว่าก็ไม่ใช่ glitter เนาะเขาก็เป็นกระดาษทรงกลมเล็กๆอะค่ะ เป็นโทนสีชมพูเข้มชมพูอ่อน แล้วก็ผสมสีขาวจ้า จะมาใส่ลูก bubble จะสังเกตดูว่าคลิป bubble ของปาเนี่ยเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทำเกือบจะทุกวันเลยค่ะ ก็มีให้ถ่ายบ่อยมากเลยค่ะ เราใส่น้ำยาเข้าไปก่อนนะคะ เขาเรียกว่าจะเป็นน้ำยาหรือเป็นกาวนะคะ กาวยืดอายุการลอยของลูกโป่ง แต่เราก็เอามาใช้ในการทำให้ glitter เนี่ยไปเกาะนะคะ เกาะอยู่รอบๆกาวที่เขาอยู่ทั่วๆลูกของ bubble นี้ได้ค่ะ ก็หากรวยนะคะกระบอกใส่น้ำอันนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปประมาณสักกำมือหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะใส่ฮีเลียมให้เขาลอยได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่ปริมาณที่เยอะเนี่ยน้ำหนักเขาก็จะไปค้านกันกับ ฮีเลียมที่จะทำให้ลอยเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องใส่ในปริมาณหนึ่ง แต่กระดาษแบบนี้เนี่ยเขาจะกระจายรอบลูกได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็หาตะเกียบหาไม้อะไรพลาสติกนะคะ เขาเรียกว่ากระทุ้งไหมคะ <laughs> กระทุ้งกระทุ้งหรือว่าดันให้เขาลงไปข้างล่างเนาะ ก็ค่อยๆชมนะคะ จากนั้นเนี่ยได้ปริมาณที่เราเห็นว่าสมควรแล้วเนาะ เราก็จะมาเขย่าให้เขาอยู่รอบๆลูกใน ระดับหนึ่ง แล้วก็ใส่ก๊าซฮีเลียม ก๊าซฮีเลียมเนี่ยไม่ติดไฟนะคะ ใช้ลูกโป่งลอยต้องฮีเลียมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องแนะนำว่าให้ร้านลูกโป่งเป็นคนทำนะคะ เพราะเขาจะมีอุปกรณ์ มีหัวแก๊ส มีอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าคิดว่าจะทำเองอาจจะลำบากหน่อยเนาะ ต้องมีประสบการณ์สักหน่อยหนึ่ง มองไปไกลๆนู่นนั่นคือบอลลูนนะคะ พลาสติกที่แขวนอยู่ด้านบนหลังคานะคะ พอเขาได้ในระดับหนึ่งก็จับเข้ามาเขย่าอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ ฮีเลียมเข้าไปให้อยู่ใน ปริมาณหนึ่ง จะดูตรงตะเข็บด้านข้างค่ะ เขาจะตึงขึ้น แต่จริงๆ พวกนี้มาใช้งานลมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ฮีเลียมเท่านั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงขั้นตอนการถ่ายรูปค่ะ พวกนี้เป็นงานประดับใส่ข้อความเป็นสติกเกอร์เข้าไปตรงด้านข้างได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมชอบคลิปแบบนี้หรือดูไอเดียในการทำลูกโป่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหรือติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ